ทันได้ถึงซึ่งพระนิพพาน สิ่งที่ควรมีก็คือทานนะ ตอนนี้ก็ยังรับสังฆทานเพื่อการสงเคราะห์หมู่เหล่าสัตว์โลก ผู้ใด บ่แม่นว่าเฮาสิสังฆทานเฉพาะพระ เรียกว่าสงเคราะห์หมู่สัตว์โลกก็ยังมีต่อไป เพราะเฮาเป็น เรียกว่า สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะ แต่ว่า น่าหลวงพ่อยังรับ การ สังฆทานเพื่อการสงเคราะห์หมู่เหล่าสัตว์โลกที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่เหมือนเดิมเด้อ นะคือ ตอนนี้ประเทศเฮากำลังมีภัย สงคราม เฮาก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะ รักษาปกป้องแผ่นดิน ถ้าบ่มีแผ่นดินก็บ่มีหยังตั้งอยู่ได้ บ่มี หม่องตั้งร้านค้าบ่มีตั้งบ้านบ่มีหม่องตั้งวัด นะ บ่มีหม่อง ที่ทำมาหากิน และยังว่ายังรับ เรื่อยๆรับไปเรื่อยๆเฮาก็เฮ็ดเท่าที่เฮาทำได้สำหรับคนให้ทานก็ให้ เท่าที่เจ้าของมีอย่ามาก มี100ก็10 บาท มี100เฮาก็ให้ทาน10 บาทมี1,000ก็100มี10,000จังซี่ก็100ก็แล้วแต่อันตรงนั้นขึ้นอยู่กับความเต็มใจ ว่าทานการใดก็ช่างบ่ได้หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน บ่ได้สั่งสมในความอยากได้ อยากได้หยังล่ะอยากได้ทรัพย์สมบัติมากมาย อยากดีกว่าทุกคน แล้วก็อยากเป็นผู้มีอำนาจหรือยศถาบรรดาศักดิ์จังซี่บ่เอา ทานทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นการทานเพิ่มทุกข์เป็นการทาน เพื่อมีเจตนาหวังไปอย่างอื่นคือมันบ่พ้นออกจากทุกข์ถ้าทานโดยบ่หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในผลของทาน บ่มุ่งการสั่งสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นใดๆทั้งสิ้นเป็นการสงเคราะห์หมู่เหล่าสรรพสัตว์ซึ่งกันและกัน ทานนี่เรียกว่าบ่ได้เป็นเจ้าของทาน บ่นำไปหวังบ่หวังเอาผลของทาน บ่หวังละหังใด แต่ว่าบ่ได้ทำเพื่อใด นี่แหละคือเมื่อวานนี้เฮาก็ไป เรียกว่าให้กำลังใจ หมู่เหล่าทหารทางสระแก้ว3 คันรถนะ นี่ก็ จากทาน ของทุกๆคนนั่นแหละบ่ว่าสิเป็น ถุงเท้าแป้ง ถุงเท้าแป้งเสื้อกางเกงในบ็อกเซอร์ ตลอดทั้งข้าวสารอาหารแห้งอาหารเปียก อาหารทะเล เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลัก ของเฮาก็คือบริษัท คุณลุงซีฟู้ดจำหน่ายอาหาร ทะเลทุกชนิดทั่วประเทศนี่แหละหรือส่งออกนอกพร้อมนั่นแหละ เจ้าภาพหลักอีกผู้หนึ่งก็คือ เจดาว ดาวทอง บริษัท โกนสตาร์เฟสแล้วเพิ่นก็ค้าขายหลายอย่าง เรียกว่าแทบทุกอย่างนั่นแหละ นี่ก็ทั้งสองบริษัทนี่แหละที่เป็นเจ้าภาพหลักให้เฮาอยู่เดี๋ยวนี้ก็เลย แล้วก็หมู่เพื่อนฝูงบริวารเพิ่นเองหรือ ในหมู่พวกเพื่อนฝูงเพิ่นเองนั่นแหละก็หลายๆคนร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้เน้นเข้ามาตรงที่ว่าประเทศกำลังมีภัย ประเทศกำลังต้องการกำลังใจ บ่ว่าแต่กับกำลังใจ กำลังใจมันที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะ บัดนี้กำลังกายก็คืออาหาร ยารักษาโรคพวกนี้เพื่อมีความบาดเจ็บ เครื่องนุ่งห่มหมู่นี้เราก็ให้ไปอยู่แล้ว แล้วก็ยัง รับอยู่ตลอดนั่นแหละรับไปเรื่อยๆรับไปเรื่อยๆ <coughs> มันบ่ทันได้จบดอก แต่ว่ามันมีหม่องจบอยู่นะ แล้วตอนนี้เฮาสามัคคีกันไว้ก่อนมีหยังช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือไป หมู่ทหารเขาต้อง นอน ผวากับลูกปืนเขาต้องนอนผวากับระเบิด เรียกว่ามันนอนบ่หลับดอก กินก็บ่แซ่บดอก แต่ว่าเฮาก็ให้กำลังใจ นะ กินบ่ได้นอนบ่หลับละเป็นห่วงประเทศชาติส่วนพวกเฮาผู้อยู่เบื้องหลัง นะ เบิ่งหนังเซย กินก๋วยเตี๋ยวเซย กินได้นอนหลับ หาเรื่องนั้นหาเรื่องนี้ได้สบาย นั่นแหละจึงบอกว่าสละออกมาให้เป็นทานให้เป็นสังฆทานเพื่อทำการสงเคราะห์ โลก หมู่สัตว์เกิดมาเป็นเพื่อนกันแล้วเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันนั่นแหละ ควรให้มีแน่ คือการ ถ้าเฮาบ่ถึงพระนิพพานเฮาก็ต้องให้ทานเอาไว้เพื่อรองรับภพชาติต่อไปถ้ามันบ่ถึงนิพพาน นะภพชาติต่อไป และ อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มและที่อยู่อาศัย ทั้งหลายเหล่านี้ อาหารพวกเฮาเฮ็ดเป็นประจำ ยารักษาโรคมันก็เฮ็ดได้ง่ายๆ แล้วเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าหมู่นี้ก็เฮ็ดได้ง่ายๆที่อยู่อาศัย จังซี่ ก็เข้าใจว่าเป็นของเฮ็ดยากต้องซื้อขี้ดินต้องสร้างกุฏิวิหารก็ถูกแต่ว่าเฮา เรียกว่า ออกกันคนละเล็กละน้อย อย่างเช่นว่าการซื้อดินธรณีสงฆ์ หรือทำถนนหนทางมันนี่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ เป็นการให้ความสะดวกแก่ตน ให้ความสะดวกคนอื่นก็นั่นแหละคือการให้ความสะดวกแก่ตน ช่วยเหลือผู้อื่น ก็นั่นแหละคือการช่วยเหลือตนเอง นั่นแหละจึงบอกคำว่าพึ่งตนพึ่งธรรมมันเป็นอย่างไร การช่วยเหลือผู้อื่นนั่นแหละ คือการทำที่พึ่งของตน นั่นแหละ คือเฮาอยากให้คนอื่นซอยเฮาก็ต้องซอยคนอื่นก่อนตัว นั่นแหละเฮาอยากมีกินเฮาก็ให้ผู้อื่นก่อนนั่นแหละ จังว่า ให้ทุกคน บำเพ็ญสาราณียธรรม คำว่าสาราณียธรรมนี่ได้สิ่งใดมากกะช่าง ต้องแบ่งปันตลอดเลยแม้นมีน้อยก็แบ่งปันตามน้อยมีมากก็แบ่งปันตามมาก เรียกว่าสาราณียธรรม คนเฮาเกิดมา เป็นมนุษย์นี่ก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน มนุษย์บ่ทันได้แม่นสัตว์ประเสริฐเด้คนบำเพ็ญเพียรคนมีคุณธรรมเลยจึงเรียกว่าสัตว์ประเสริฐ เกิดมาแก่แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นซื่อๆได้มนุษย์ แต่ว่าเฮาเป็นสัตว์ที่เกิดมาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันฉะนั้น สิ่งที่ทำได้ง่ายคือทานแต่ว่าให้ทานแบบไผได้สิ่งใดมาก็ช่างแบ่งปันผู้อื่นมั่งนะ บ่แม่นว่าแต่สิแบ่งปันเฉพาะว่าต้องให้ทานกับหมู่ภิกษุสงฆ์ดอกผู้อื่นก็ได้สัตว์ ต่างๆก็ได้ แต่ว่าแม่นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงเอาไว้เพื่อผลประโยชน์แห่งตน สัตว์ที่ไม่ใช่เจ้าของไม่หวังผลประโยชน์จากสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่เราให้ แม้กระทั่งให้กับผู้คนก็เหมือนกันแบบนี้เฮาก็บ่ได้ให้เพื่อว่าเฮาสิหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาตอบแทนแม้ก็ไล่มาถึงคันว่าให้กับหมู่เหล่าภิกษุสงฆ์ผู้บำเพ็ญเพียรผู้กำลัง เดินไปตามมรรคเป็นโสดาปัตติมรรคสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหันตมรรค หรือผลโสดาผลสกิผล อนาคาผลหรืออรหันตผลหรือผู้พ้นไปแล้วเข้าสู่ความวิมุตติแล้วก็ช่าง การให้ทานทั้งหลายอย่ามุ่งการสั่งสม อย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในผลของทานเพื่อที่จะแลกความเป็นใหญ่ แลกให้เกิดเป็นเศรษฐีแลกให้เกิดเป็นเทวดาแลกให้เกิดเป็นกษัตริย์ ต่างๆสิหยุดบ่ต้องนะเฮ็ดไปเถอะ ให้ทานมันเถอะ <coughs> เพราะว่าเฮา ผลในภายภาคหน้าถ้าเฮาบ่ถึงพระนิพพานตราบใดเฮาก็ได้พึ่งของเก่าที่เฮา เคยให้ไว้นั่นแหละบ่ว่าสิให้สัตว์เดรัจฉานก็มีอานิสงส์เป็นร้อย ให้กับคนทุศีลคนบ่มีศีลคนเลว สิอานิสงส์เป็นพันให้กับคนมีศีลเป็นหมื่นจังซี่ ให้กับคนทรงฌานมื้อนี้อานิสงส์เป็นแสน โสดาประมาณบ่ได้สกิทาคานาคาอรหันต์ประมาณบ่ได้มื้อนี้แหละ นั่นแหละ มันก็ไล่เรียงลำดับอยู่ดอก แต่ว่าที่สิได้อานิสงส์อันประเสริฐ อานิสงส์สูงสุดคือไม่หวังผลในทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน เกิดเป็นบุญ บุญอันเกิดจากการเนี่ยให้ทาน บุญนี่คือความสงบเย็นใจของเฮาเอง บ่เร่าร้อน บ่กังวล บ่กระวนกระวาย บ่สงสัยนั่นนี่ ที่เกิด ที่เฮาให้ทานแล้วปุ๊บ เกิดความดับเย็น บางคนก็มีฮอดอาการปีติเกิดขึ้น เวลาให้ทาน ให้สัตว์ก็ซ่างเด้ ให้ปลาก็ตาม หมาก็ตาม ให้คนก็ตาม พระก็ตาม ฤาษีชีไพร แม่ขาวแม่ชี ตลอดทั้งภิกษุสามเณรก็ซ่าง นี่แหละบุญ ความรู้สึกของบุญ บุญสามารถที่รับความรู้สึกได้ เกิดความปลื้มปีติปราโมทย์ จิตใจเบิกบาน นั่นแหละ คนที่ให้ทานโดยบ่หวังผลเด้อ จะเป็นลักษณะนั่นแหละ วืดวืด และการให้ทานทุกครั้งให้ทุกคนอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ตัวเองเคยกระทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีต ให้ทานครั้งใดก็ช่าง นึกโลดนะ นึกไปโลด ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบัน ณ ขณะนี้ จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าทั้งหมด ญาติทั้งหมด เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกหมู่เหล่าบรรดามี ขอท่านทั้งหลายจงได้รับผลทานบุญกุศลกรรมดีนี้แล้ว จงมีความสุขเถิด สาธุ แค่นี้ก็พอ บ่ต้องไปอธิษฐานขอหยังเด้อ นั่นแหละ มันจั่งสิเกิดนะ เกิดความสงบเย็นใจในตัวเอง และเอิ้นว่าเกิดเป็นบุญ แล้วก็บุญตัวนี้ก็สิน้อมไปทางสู่กุศล เป็นกุศลสังกัปปะ ชินชาในการทำความดี ชินชาในการให้ทานช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือโดยอาหาร โดยยารักษาโรค โดยเครื่องนุ่งห่ม โดยที่อยู่อาศัย ตลอดทั้งว่าอาชีพการงาน และแนะนำพร่ำธรรมคำสอน นั่นแหละ <coughs> ให้ทาน สูงสุดของวัตถุก็คือวิหารทาน ให้ที่อยู่อาศัยนั่นเอง สูงสุดของทานหนึ่งที่ให้แก่คน คำว่าสูงสุดกะบ่แม่นอันใดเหนือกันดอก เพียงแต่ว่ามันเป็นคำว่าสูงสุดหรือประเสริฐซื่อๆ ก็คือให้ธรรมทาน เพราะการให้ธรรมะคือความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ให้ธรรมะ ให้ความจริง ให้ถึงความเข้าใจคำว่าพวกเฮาทั้งหลายนี่เป็นสัตว์ที่เกิดมาแล้วเนี่ยร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นี่ก็ให้เข้าใจไว้ ฉะนั้นเราจึงไม่ควรทำร้ายรังแกเบียดเบียนข่มเหงซึ่งกันและกัน เพราะทุกคนเกิดมาแล้วนี่ล้วนแล้วแต่ปรารถนาสุขเหมือนกัน บ่ต่างกันเลย บ่ว่าคนบ่สัตว์นั่นแหละ เหมือนกัน นั่นแหละ ถ้าผู้ใด ให้ทานชนิดพิเศษ ชนิดที่บ่กลับมาเกิดอีกเลย แม้การให้ทานด้วยอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย แม้กระทั่งธรรมทาน และทานอันที่ว่าไม่กลับมาเกิดเลย คืออภัยทาน เราไม่ไปเอาผลแห่งทานที่เราทานมาแล้วทั้งหมด แม้ธรรมทานเราก็ไม่ไปหวังผลในทาน คือบ่เรียกว่าทานของบุคคลผู้นี้ หรือใจดวงนี้เป็นอริยะ ทานอย่างพระอริยะเจ้า สิบ่กลับมาเป็นศัตรูกันอีกแล้ว เรียกว่านี่เป็นทานของพระอริยะ พระอริยะเจ้าแปลว่าผู้ไม่มีศัตรูเด้ จึงเรียกว่าอภัยทาน ทานทั้งหมดทั้งสิ้นเราไม่ขอเอาอีก เรียกว่าให้อภัยไปเลย คือบ่เอาสิ่งทั้งหลายนั้นกลับมาเป็นภัยทำร้ายตัวเองอีก บ่ให้ปรารถนาแม้กระทั่งบุญ เข้าใจบ่ล่ะ บ่เอาบุญ ไผสิว่าดีหรือว่าร้ายเป็นเรื่องของเขา บ่ได้ว่าให้บุญนี่เป็นเพื่อสิได้ไปเกิดนั่นก็บ่เอาอีก คือไม่กลับมาเบียดเบียนผู้อื่น และก็ไม่กลับมาเบียดเบียนตนอีก จึงเรียกว่าอภัยทานให้ทั้งหมด โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนั่นเอง เลยเอิ้นว่าอภัยทาน คำว่าอภัยทานมีความหมายตื้นๆ ตรงตื้นๆ ตรงใดคำว่าตื้นๆ ให้อภัยเขาซะ เขาผิดไปแล้ว นี่ยังตื้นๆ หนึ่งเด้ แต่ว่าอภัยทานที่หลวงพ่ออธิบายนี่ เรียกว่าเป็นความหมายที่ละเอียดลึกซึ้ง คาดบ่ถึง ทุกคนอาจจะบ่เคยได้ยินได้ฟังเลย ว่าสิทานปัจจัยสี่ อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ทานการช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น โดยใช้กำลังแรงกายมั่ง ทานแม้กระทั่งธรรมทานมั่ง นี่ บ่เอาเลย แม้กระทั่งวิหารทานมั่ง แม้การแผ่เมตตาก็เป็นแผ่เมตตาแห่งทานมั่ง จนถึงที่สุด อภัยทานในความหมายที่กำลังอธิบายนี่ หมายถึงเราไม่กลับมา เราไม่กลับมารับทุกข์โทษภัยอีกแล้ว กับสิ่งที่เราให้ไป เลยเรียกว่าทานอย่างอริยะ อริยะ <coughs> พวกนี้ คนที่ทรงพรหมวิหารสี่ รู้เข้าใจ เมตตารักผู้อื่นเสมอด้วยตน รักตนเสมอด้วยผู้อื่นนะ ไม่ทำร้ายใครนี่ เบียดเบียนให้ใคร ทั้งคนและสัตว์นะ ให้เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์นี่ นี่เรียกว่าเมตตากรุณาช่วยเหลือโดยไม่แบ่งแยก บ่ได้เกี่ยวกับคน บ่ได้เกี่ยวกับสัตว์ บ่ได้เกี่ยวว่าผู้นี้เป็นญาติ ผู้นี้เป็นมารดา ผู้นี้เป็นบิดา ผู้นี้เป็นน้องสาว ผู้นี้เป็นญาติฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ เสมอกันเบิด มุทิตาไม่เคยอิจฉาริษยาบุคคลผู้ใดเลย แม้กระทั่ง บ่ว่าสัตว์ บ่ว่าคนพร้อม คือบ่อิจฉาริษยาเด้ คำว่ามุทิตา เพิ่นเอิ้นว่าร่วมยินดีกับการทำดีของทุกๆ คน แม้กระทั่งสัตว์ สัตว์มันซอยเหลือกันก็มีอยู่เด้ นั่นแหละ สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ อุเบกขา ที่กระทำมาแล้วนะทั้งเมตตากรุณาและมุทิตา ย่อมมีสิ่งหนึ่งเป็นที่รองรับหมายถึงว่าอุเบกขาวางจิตเป็นกลางกลางนี่กลางมากๆกลางจนบ่มีอิหยังกระทบกระทั่งใดเลยล่ะ เรียกว่าจิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหวนี่จึงเรียกว่าทรงพรหมวิหารสี่เต็มบริบูรณ์ บ่หวั่นไหว ไผสิตำหนิก็ช่างใครจะยกย่องสรรเสริญก็ช่าง แม้นความได้มาก็ไม่มีความเสียไป เพราะว่ามันบ่เข้าไปยึดและไม่มีอะไรที่ได้มาและไม่มีอะไรที่เสียไป เพียงแค่ว่าอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรเท่านี้เองถ้าไม่ยึดแล้วก็ไม่มีอะไรได้และไม่มีอะไรเสียไม่มีอะไรสุขและก็ไม่มีอะไรทุกข์ นั่นแหละบ่มีลาภ เพราะว่าบ่ได้หวังในลาภความเสื่อมลาภจึงไม่เกิดขึ้น ว่า บ่มีสรรเสริญบ่มีนินทา นั่นแหละท่านบอกว่าจิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหว ทุกคนให้สำนึกสำเนียกอยู่อันหนึ่งเวลาเฮาสิโมโห บ่ได้ดังใจ ทุกคนนี่สัตว์ทั้งหลายนี่ เกิดมาแล้วนี่เป็นเพื่อนทุกข์นี่เห็นบ่นี่ทุกข์เด้ ทุกข์เพราะความเกิดแล้วนี่แก่เจ็บตายเสมอกัน จึงให้ระลึกนึกถึงความตาย เพิ่นว่ามรณานุสติ นึกถึงความตายเนี่ยเด้อ เวลาสิกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไปให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ย้อนกลับคืนมาหาตัวเราเอง ดีก็มาหาเฮาเลวก็มาหาเฮา แต่ว่านี่ดีเฮาก็บ่เอาเลวเฮาก็บ่เอาแต่ว่าอันใดเป็นประโยชน์อันใดควรอันใดบ่ควรทำอันนั้น ทำไปจนถึงสุดท้ายว่าทำไม่ได้ แม้กระทั่งตายพุ่นละ ตายแล้วก็แล้วไปเลยได้บัด สำหรับผู้ทรงพรหมวิหารเด้ แต่ว่าคนที่ยังมีกิเลสแตะตัณหาอุปทานอยู่ตายแล้วบ่แล้วเด้อ ทำเลว หรือคิดเลว สั่งสมแต่สิ่งที่เลวๆอิจฉาริษยารังเกียจ ดูถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายอย่างแล้วแต่ล้วนแล้วแต่คืนมาหาตนเองทั้งหมด นั่นแหละ มันบ่ได้ไปใสเด้ ก็จิต กับผู้รู้ผู้รู้กับจิตเดียวกัน รู้หยังรู้รูปรู้รสรู้กลิ่นรู้เสียงรู้รูปรู้นามรู้และจดจำเพราะว่ามันละบ้านได้ จิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตอันเดียวกันแหละแต่ว่าเหลือแต่ว่าทำยังไงเนี่ยจึงจะอยู่ตรงกลางระหว่าง ได้นี่นะ จิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตก็คืออันเดียวกัน แต่ว่ารู้แล้วไม่ปล่อยไม่วางนะนี่ไหม รู้แต่บ่ปล่อยรู้แต่บ่วางกูรู้ทั้งหมดนั่นแหละแต่ยกเว้นตัวกูที่ว่ายังไม่รู้ถึงเข้าถึงอารมณ์ตัวเองยังมีอยู่ยังคล้องอยู่ คล้องอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งคล้องอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจนั่นแหละ คำว่าของคล้องอยู่กับความดี มันก็คล้องแน่นแหละหรือคล้องอยู่กับความปรารถนาสุข จังว่า จิตกับผู้รู้ผู้รู้กับรู้รูป บุคคลสัตว์สิ่งของรู้รสรู้กลิ่นรู้เสียงเนี่ยเกิดกลายเป็นอารมณ์ความรู้สึกเมื่อใดที่เรายังมีอารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจความไม่พอใจก็ติดกันเนื่องกันอยู่ในนั้น ถ้าเรายังมีอารมณ์ความรู้สึก ว่าบ่พอใจคนผู้นี้หรือพอใจคนผู้นี้ จงน้อมเข้ามาเบิ่งแหล่งของมัน คือความคิดเจ้าของเอง เอ๊ะนี่เฮาไปพอใจเขาแบบใด คำว่าถ้ารู้ว่าจังซี่แล้วจิตติดที่ไหน ติดกับคนผู้นี้ ยินดีพอใจกับคนผู้นี้ก็ย่อมปรุงแต่งไปต่างๆนานาสารพัดจิตมโนนึกภาพจินตนาการอยากให้เป็น แบบนั้นแบบนี้ นั่นแหละอารมณ์เกิดวิญญาณเกิดภพเกิดเข้าใจว่าล่ะ เหมือนกันกับไม่พอใจคนผู้นี้ ปรุงแต่งจิตมโนนึกภาพไป ก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกไม่พอใจ ถ้าลักษณะนี้ก็เอ้ากูต้องไปเกิดในนรกนี่หว่าเนี่ย นั่นแหละทางดีก็บอกแหละ คำว่าทางดีคือทางไปเกิดทางสูงไปเกิด สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้หรือเทวดาอินทร์พรหมก็ว่าไป ทางบ่ดีก็คือโกรธเกลียดเคียดแค้น ก็บอกแล้วนั่นแหละว่าเวลาอะไรก็ช่างที่เฮามีอารมณ์ทั้งที่พอใจและไม่พอใจต้องย้อนเข้ามาดูแหล่งที่เกิดของมัน ความคิด เข้าใจว่าล่ะความคิดเฮานั่นแหละเป็นผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง เมื่อความคิดนึกปรุงแต่งมโนไปสารพัด ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นภพได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการแก่ก็มีต้องการเจ็บ และตายนั่นแหละเอาพอ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัป